นี่นะคะน้ำยำแบบเข้มข้นเลย ต่ายใช้น้ำเปล่าค่ะ 500 ml
ใช้แบะแซนะคะ 500 กรัมค่ะ ใส่ลงไปเลย
ใส่ลงไปเลย
น้ำตาลปี๊บนะคะ 200 กรัมค่ะ สีสันก็จะสวยงามมาก
น้ำปลาค่ะ 250 ml กะปินะคะ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ เรานะคะค่อยๆเคี่ยว
ตั้งไฟนะคะ เคี่ยวน้ำตาลไปเรื่อยๆนะคะ จนแบบว่าเริ่มงวดดีนะคะ เป็นยางมะตูมนิดๆก็พอค่ะ ไม่ต้องถึงกับเหนียวข้นมาก เพราะว่าถ้าเหนียวมากเดี๋ยวเย็นแล้วเขาจะเหนียวขึ้นอีกนะคะ เราก็เอาพอแบบเป็นยางมะตูมเล็กน้อยค่ะ ดูฟองค่ะ เริ่มละเอียดสีเริ่มเข้มขึ้นนิดนึง เราก็โอเคพอแล้ว
น้ำยำนะคะ ใครจะทำ2เท่า 3 เท่าได้เลย เรารอให้เย็นก่อนนะคะ แล้วก็ใส่หอมแดงลงไปค่ะ ใส่กุ้งแห้งลงไปด้วยค่ะ ก็ใส่ตามชอบเลยนะคะ พริกแดงจินดาค่ะ พริกขี้หนูนะคะ อันนี้ใส่ลงไปตกแต่งค่ะ เราจัดผลไม้ลงกล่องนะคะ จริงๆเป็นกล่องเล็กกว่านี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าวันนี้ต่ายมีกล่องใหญ่อะค่ะ
ยำผลไม้แบบนี้นะคะ เขาขายกันอยู่ที่กล่องละประมาณ 50 บาทนะคะ ก็แล้วแต่ต้นทุนผลไม้ที่เราได้มาด้วยนะ ก็กำไรนะคะ จะตกกำไรกล่องละ 18 บาทถึง 20 บาทค่ะ
นี่นะคะ น้ำยำแบบเข้มข้นเลย หรือว่าเราจะมายำผลไม้กันให้ดูนะคะวันนี้